สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอเมนู ผัดมะเขือยาวค่ะ เอ่อ ส่วนประกอบในการทำมะเขือยาวของเราก็จะมีอะไรบ้างนะคะอันดับแรกก็จะเป็นมะเขือยาวนะคะ ซึ่งเราหั่นแล้วเราก็ นำไป ลวกให้มันนิ่มก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เราขึ้นมาให้มันสะเด็ดน้ำนะคะ กระเทียมสับค่ะ หมูสามชั้นค่ะ โหระพาแล้วก็พริกขี้หนูแดงเม็ดใหญ่นะคะ น้ำตาลทรายค่ะ เต้าเจี้ยวค่ะ น้ำมันหอยค่ะ อ่าอันนี้เป็น รสดีค่ะ ผงชูรสค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ แล้วก็น้ำมันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราใส่น้ำมันนะคะ ตั้งไฟให้ร้อนก่อนนะคะ หลังจากที่น้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็จะเจียวกระเทียมก่อนนะคะ เจียวกระเทียมให้หอมก่อนนะคะ หลังจากที่เจียวกระเทียมหอมแล้วนะคะ เราก็จะไปเจียว เอ่อ เอาหมูลงไปรวนนะคะ ไปผัดให้มันหอมก่อนนะคะ เราจะผัดให้พอสุกนะคะ ไม่ผัดนานมากนะคะ เพราะเดี๋ยวหมูมันจะเหนียวนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่มะเขือยาวลงไปผัดต่อนะคะ กับหมูนะคะ หลังจากที่เราผัดมะเขือยาวกับหมูแล้วนะคะ เราก็จะใส่ เอ่อ เต้าเจี้ยวค่ะ ใส่เต้าเจี้ยวลงไปนะคะ อันนี้ปริมาณก็คือแล้วแต่ความชอบของเรานะคะ เราก็ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ น้ำมันหอยค่ะ รสดีค่ะ ผงชูรสค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ แล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ อันนี้คือเราชิมรสตามใจชอบเลยนะคะ ว่าชอบรสชาติแบบไหนนะคะ ผัดไปสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราผัดแล้วชิมรสจนได้ที่นะคะ เราก็จะใส่พริกขี้หนูแดงเม็ดใหญ่ลงไปนะคะ เพิ่มสีสันนะคะ สุดท้ายนะคะพระเอกนะคะ ก็คือใบโหระพานะคะ เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ ใส่เยอะใส่น้อยแล้วแต่เรานะคะ แล้วก็ผัด ไม่ต้องนานนะคะ พอให้มันสลดนะคะ อันนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับเอ่อผัด มะเขือยาวใส่หมูสามชั้นของครัวบ้านแอ้มศรีนะคะ ถ้าชอบนะคะ ยังไงก็ฝากกด ติดตามนะคะ กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ